ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกในคำพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนสุดท้ายของหน้าฝน เดือนนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าพายุคะนองส่งท้ายฤดู ก่อนจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวถัดไป ดูจากปริมาณฝนที่มากได้มีพายุเข้ามาแล้วหลายลูก เกิดน้ำท่วมกันหลายพื้นที่ในวงกว้าง โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสาน ด้วยความที่ปริมาณน้ำมีมาก และกำลังจะไหลลงสู่ที่ต่ำ หลังจากพื้นที่ตอนบนหายจากน้ำท่วมแล้ว ที่นี้ก็ถึงคราวของภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่อาจเสี่ยงน้ำท่วมได้ เพราะมวลน้ำที่มากไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปลงในอ่าวไทย ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ปีนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมกรุงได้นะครับ ต้องระวังกันไว้หน่อย เดือนนี้เป็นช่วงท้ายฤดูฝนกำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เมฆฝนเริ่มจางหาย เผยให้เห็นท้องฟ้าอันสดใสมากขึ้น เปรียบกับดวงชะตาประจำเดือนนี้ครับ ที่มีหลายดวงกำลังจะผ่านพ้นมรสุมที่มาปกคลุมหลายเดือน ดวงผ่านพ้นเคราะห์ร้าย เตรียมเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส ช่วงนับจากเดือนนี้คือเดือน 10 ถึงเดือน 12 มีหลายดวงจะกลับมารุ่งพุ่งขึ้น ดวงพลิกฟื้น เปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นดี ดวงปรับตัวดีขึ้นในหลาย ๆ ด้าน ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ความรัก ความสุขสมหวัง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เป็นช่วงที่จะกลับมาคึกคัก มีความหวัง มีความสุขมากขึ้น เงินทอง แน่นอน ย่อมจะไหลมาเทมามากขึ้น นับจากเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราไปดูดวงแต่ละด้านกัน ว่าจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม เดือนนี้ต้องบอกข่าวดีกันให้ฟังกันก่อนเลยครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีโชคมีลาภโดดเด่นมากที่สุด นับจากครึ่งปีหลังมานี้ครับ ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้หากคุณมีปัญหาติดขัดบางอย่างในชีวิต หรือเรียกง่ายๆว่าดวงไม่ดี ดวงตก หรือว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ ให้ลืมเรื่องเหล่านี้ไปได้เลยครับ เพราะจากเดือนนี้เป็นต้นไป ตลอดอีก3เดือนที่เหลือของปี ดวงจะกลับมารุ่ง ดวงดี ดวงปัง ส่งท้ายปีกันแบบงดงามเลยทีเดียวครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะนับจากจุดนี้เป็นต้นไป เรื่องเลวร้าย มรสุมชีวิต ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่มันลุมเล้าอยู่ ก็จะเริ่มคลี่คลาย จางหาย เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากดวงตกต่ำกลับมาฟื้นตัวดีขึ้น เหมือนคนที่เพิ่งฟื้นไข้ใหม่ๆครับ แล้วกลับมาวิ่งได้เลย กลับมาแข็งแรงขึ้นดังเดิม ดวงชะตาก็เปรียบได้ลักษณะแบบนี้ครับ โดยเรื่องแรกที่เป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็คือทางด้านโชคลาภ การได้มาซึ่งสิ่งของ ทรัพย์สิน เงินทอง ที่จะเข้ามาอย่างง่ายขึ้น ราบรื่น ไม่มีมารมาขัดขวาง ซึ่งโชคลาภที่จะเกิดขึ้นจะแบ่งเป็น2ลักษณะคร่าวๆครับ คือลักษณะแรกจะเป็นการได้มาซึ่งทรัพย์สินสิ่งของมีค่า รวมถึงมรดกตกทอด จะเป็นสิ่งของที่มีราคาสูง หรือว่าของชิ้นใหญ่ จะเกี่ยวข้องกับมรดกที่ดิน บ้าน อาคาร ธุรกิจ กิจการ หรือว่าอสังหาทุกชนิดครับ ที่คุณมีโอกาสจะได้แบบเกินความคาดหมาย อย่างบางคนก็พอจะรู้แล้ว ว่าต่อไปจะได้รับมรดกไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วและเกินกว่าที่คาดหวังไว้ หรือบางคนก็ไม่เคยคิดฝันมาก่อนครับ ว่าจะได้รับมรดกตกทอดกับเขา แต่อยู่ดีๆก็มีคนหยิบยื่นให้ด้วยความเสน่หา รักใคร่ชอบพอกันเป็นการส่วนตัว หรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ดวงคุณมีเกณฑ์จะได้แบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน จะเรียกว่าบุญหล่นทับ รับโชคใหญ่ก็ไม่ผิดครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ และโชคลาภที่เกี่ยวกับอสังหาแบบนี้ ก็จะส่งผลดีกับคนที่มีทรัพย์สินด้วยนะครับ มีทรัพย์สินอยู่แล้ว และอยากจะเปลี่ยนสินทรัพย์เป็นทุน เปลี่ยนเป็นเงินก้อนใหญ่ โดยนำไปขาย ไม่ว่าจะขายที่ดิน ขายบ้าน อาคาร กิจการ ก็จะส่งผลให้ดวงเข้าข้าง มีโชคแบบไม่ต้องรอนาน บอกขายไม่เท่าไหร่ ก็มีคนติดต่อมาขอซื้อ รับทรัพย์ รับเงินก้อนกันสมใจครับ หรือถ้าคุณทำอาชีพเหล่านี้อยู่แล้ว เช่นเป็นนายหน้า ไม่ว่าจะทำเสริมหรือว่าเป็นงานหลัก หรือทำเต็มตัวแบบมืออาชีพ ความโชคดีก็จะส่งผลกับคุณโดยตรงเช่นกันครับ มีโอกาสจะได้รับค่าคอมทะลุเป้า จะเป็นไปได้ในระยะนี้ครับ เพราะว่าดวงช่วงนี้ดีเด่นมาก ในเรื่องของผลประโยชน์ ทรัพย์สิน เงินทอง มันกำลังจะพัดพามาทางคุณมากขึ้นครับ บางครั้งก็มาแบบผิดหูผิดตา มาเยอะกว่าปกติ เพราะว่าเรามีดวงโชคลาภ ความโชคดีมาช่วยหนุนนำครับ จึงทำให้อะไรๆก็เป็นไปได้หมดครับ ไม่ใช่เรื่องที่เกินความเป็นจริง ทุกคนก็มีโอกาสได้กันทั้งนั้นครับ อย่าดูถูกตัวเองว่าเราคงไม่มีวาสนากับเขา อย่าปิดกั้นโอกาส อย่าปิดดวงตัวเอง แต่จงเปิดมันซะ ด้วยความหวังอันแน่วแน่ ความปรารถนาอันแรงกล้า ที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังให้เรากล้าที่จะหวัง กล้าที่จะขอมาเป็นของเรา ก็บอกความต้องการของคุณออกไปดังๆครับ จึงจะมีโอกาสได้สมหวัง อย่างน้อย โอกาสก็ยังมีมากกว่าคนที่ไม่ได้หวังอะไรเลยครับ คนที่อยู่ไปวันๆ รอโชคชะตา อย่างน้อยก็มีความอยาก ความต้องการ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความต้องการที่จะกลายเป็นจริงได้ในที่สุดครับ ฟังเรื่องโชคลาภแบบแรกไปแล้ว เรามาดูแบบต่อมากันครับ คือจะเป็นด้านลาภลอยโดยตรง เรื่องการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง ได้รางวัล ได้ของมีค่า ได้เงินได้ทอง ได้ของชิ้นใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ดวงมีโอกาสได้เช่นกันครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ตลอด 3 เดือนที่เหลือจนถึงสิ้นปี ก็ภายใน 3 เดือนนี้ครับ ไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่ง คุณมีโอกาสได้โชคใหญ่ ไม่ไกลเกินฝันแน่นอนครับ ต่อมาเรามาเช็คดวงทางด้านการเงินกันต่อครับเพราะว่าดวงมันเกี่ยวเนื่องกันกับดวงโชคลาภ เดือนนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดือนก่อนๆครับ แล้วก็มีเข้ามาหลายทางนอกเหนือจากรายได้หลักแล้วก็ยังมีเข้ามาจากช่องทางอื่นด้วยก็อย่างเช่นถ้าคุณมีธุรกิจเสริมงานเสริมงานพิเศษจากดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนจากการลงทุนอะไรก็ตามมันจะได้เงินเยอะขึ้นครับอย่างต่ำก็2เท่าจากที่เคยได้มา บวกกับรายได้หลักที่ยังมั่นคงดีอยู่เดิม และรายจ่ายเรื่องหนักๆก็ไม่ค่อยมีแล้ว เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่การเงินจะเข้าขั้นมั่นคงครับไปจนถึงร่ำรวยขึ้นมาได้เลยทีเดียวครับ เป็นจุดเริ่มต้นของความรวยความมั่งคั่งที่จะเพิ่มขึ้นไปจนถึงปลายปีนี้ครับ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงของการรับทรัพย์รับผลกำไรจากการทำงานจากความทุ่มเทในช่วงที่ผ่านมาเห็นเงินเยอะขึ้นก็ดีใจหายเหนื่อยกันไปเลยครับ ส่วนใครที่มีหนี้สินเยอะก่อนหน้านี้หมุนกันอุตลุดหรือว่าหมุนไม่ทันชักหน้าไม่ถึงหลังค้างเข้าไว้หลายงวด เดือนนี้คุณจะมีเงินไปใช้หนี้ใช้สินได้มากขึ้นครับ หนี้เก่าไม่มีติดค้างแต่ก็ไม่ควรสร้างหนี้ใหม่เพิ่มนะครับเพราะจะเป็นภาระหนักเปล่าๆอะไรที่ยังไม่จำเป็นยังไม่ถึงเวลาก็อย่าไปรีบซื้อมันครับเก็บเงินไว้ก่อนเก็บให้ได้นานๆเพราะว่าอีกหน่อยก็อาจต้องได้ใช้แน่นอนครับไม่ช้าก็เร็ว ต่อมาเรามาดูด้านการงานกันอีกสักหน่อยครับ ต้องบอกว่าดวงการงานระยะนี้ มันอาจจะมีจุดหักเหเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยครับ อย่าประมาทในเรื่องงานไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามครับควรใส่ใจให้ความรอบคอบมากขึ้นอีกสักหน่อยครับเพราะโอกาสที่งานผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็พอแก้ไขได้อาจจะไม่ได้กระทบกับใครมากนัก แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่กระทบกับหลายฝ่ายเหตุเพราะว่าเราทำงานประมาทเลินเล่อ ก็อาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้การงานมีปัญหาขึ้นมาทันทีครับ ระยะนี้คุณควรต้องระวังเรื่องการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานกระทันหันอาจจะไม่ทันได้รับมือได้ตั้งตัวก็จะเป็นผลเสียมากกว่าครับ และอีกด้านที่มีผลต่อการเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่แบบนี้จะเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องน่ายินดีเป็นส่วนใหญ่เช่นการได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเงินเดือนขึ้น ได้รับหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่เงินเดือนสูงขึ้นรายได้เพิ่มขึ้น ลักษณะแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ครับอีกไม่นานเกินรอครับ ส่วนคนทำธุรกิจก็จะเป็นช่วงที่การค้าต่างๆจะเริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้นครับ ส่งผลให้กิจการงานมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือว่าการบริการต่างๆก็ล้วนแต่มีทิศทางที่ดีขึ้นครับ มีเงินมีกำไรเพิ่มขึ้นและก็มีโอกาสฟลุกด้วยได้เงินก้อนใหญ่ ในอีก3เดือนที่เหลือครับ การงานส่วนใหญ่จึงเป็นไปในแนวทางที่ดีครับเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ แต่ให้ระวังเรื่องความประมาทครับความผิดพลาดจากการทำงานมันอาจจะเป็นจุดหักเหได้จากที่ดวงดีๆดวงรุ่งก็อาจจะตกได้ เดือนนี้ก็ระวังในจุดนี้ไว้ให้มากๆครับ ขอฝากเตือนทิ้งท้ายเรื่องเกณฑ์เสียเงินไว้หน่อยนะครับ ใช่ว่าจะมีแต่รายรับอย่างเดียวนะครับเดือนนี้ เรื่องเสียเงินเสียทองก็ยังมีอยู่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีครับ มันอาจจะมีเหตุกระทันหันให้คุณต้องเสียเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางเครือญาตินะครับอาจจะมาจากการขอยืมเงินหรือเมื่อขอให้ช่วยค้ำประกันต่างๆซึ่งก็ไม่ได้เสียเงินทันทีแต่อนาคตก็ไม่แน่นอนนะครับอาจจะเป็นหนี้ร่วมกันได้โดยไม่ตั้งใจ เพราะระยะนี้ดวงยังมีเกณฑ์เสียเงินอยู่ครับไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งก็ต้องหาทางออกเอาตัวรอดกันเฉพาะหน้าครับ ดูกันตามความเหมาะสม ก่อนจะช่วยเหลือใครหรือว่าโอนเงินให้กับใคร ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ